Hele, co tam pekný.
เดี๋ยว ไปขึ้นบนรถเลยลูกไปกินบนรถ
Eng.
ฮะ
ซื้อเอง
ซื้อเองเหรอกี่บาทคะฮะกี่บาท
Třicet. Ne.
ชิเซ็
Ne.
čtyřicet.
čtyřicet, já jsem se spletla.
สามสิบ ไปไปกินบนรถมันไปมันร้อน
No jo, go,
ไปพอไปกินบนรถกันแล้วก็จะได้ไปเดี๋ยวมันหมดเวลาก่อน
Dáš mi kouda.
ไปไปอันยังจะแย่งกันกินอีกกินคนละหนึ่งอันแล้วก็ยังไม่พอ
No, to tady jde.
อืมโอ้ยแดดฮ้อนฮ้อนฮ้อนพากันเศร้ากินไอติมพี่น้องพักกินไอติมอยู่ปั๊มน้ำมัน <laughs> ไปรอนู่นลูกต้องเอา ตะกร้าไปชั่งก่อน
Co se se mnou děje?
ใช่ไหมต้องชั่งกิโลก่อนต้องสั่งตะกร้าก่อนพี่น้องกระตาสั่งว่าจะกิโลแล้วเขาจังสิไปเก็บได้
Já to nemusí zaplatit.
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พามาเก็บสตรอเบอรี่แล้วพี่น้องฮ้อนฮ้อนดอก
Já jsem, víš, co jsem jednou dělal? Já jsem, no já jsem ti držel vlastně dveře a držel jsem nástroje. Toho, když půjdeme na zahrádku. No a já jsem ti držel to a držel jsem náhradní. A já
โอ้ยหลายค่ะพี่น้องแต่ว่าฮ้อนคักฮ้อนแน่เด้อพุ่นน่ะไม่งามเลย
Krásný jahody, jo? Jo, jsou tady krásné jahody, musíme sbírat hodně sem tady. Tady! Jak tady má, má sbírat.
ได้หรือเปล่าไอ้ด้านได้กี่ลูกแล้วไหน
หนึ่งสองสามสี่
ห้านุ่นพอเก็บเยอะแยะเลยพอได้เต็มแล้ว
Takhle tu mámu neporazíme, než
โยใครจะได้เต็มเร็วๆ
Dvanáct.
ไอด้าได้เยอะแล้ว
Ale prosím tě, táta je určitě rychlejší. Ale jo, dobrý.
Ale
Za to ten orech.
ปีนี้หน่วยบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง มาเก็บปีกายหน่วยใหญ่ใหญ่นี่จั่งซี้
Orlo. Tak. Objevila nějaká krásná jahoda. Hm. A mámu. To je. To je hodně. Ale podívej. Podívej, hele. Já jsem tady něco. To teda hodně. Mami!
โอ้โอ้โห
Jajík.
ใหญ่อีก เอาเอานี่เก็บช่วยแม่หน่อยอย่าเหยียบอย่าเหยียบ เก็บค่ะไม่ให้โดนเออ
Tak.
อย่าได้ดู
Oh.
หวาน
Oh.
โอ้ยมาห่อนคักแท้
ทะลึ่งอาโม
อะไร
To je tím, že to je tím, že, že moc máš, musíš se prohlížet vždycky někam, abys to věděl, viděl. Musíš se prohlížet, ty máš drobky a já mám hodně. Víš? Já to nevyhrajeme spolu.
Vyhrajem.
Vyhrajeme.
Máma pořád fotí, víš. Tím ztrácí hrozně času.
Jo.
A my mezi tím nazbíráme celý košíky. A uděláme na mámu túdle bůdle. Jo?
Jo.
Oho, jo, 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 jo.
พ่อกับลูก พ่อกับ ลูกฮ้อนแห้งเอาน้ำใส่หัวพี่น้อง
Tak už má fakt.
Že jo, ne?
Přestaň.
พอพอ
Dobrý, otřepej to.
เต็มแล้วพี่น้องสองกระตากำลังสิเต็มเสียพูนๆเลย ไหนของไอ้ด้า
Když jsem se
เอาตะกร้าไอ้ด้าอยู่ไหน
Tam máš košíček.
ตะกร้าอยู่ไหน อุ้ย ตะกร้าไม่เห็นแล้วพ่อ ตะกร้าลูกอะ โอ้ยฮ้อนตายตาย แสบบ่ แสบบ่ครับ
แซ่บครับ
อู้ได้เต็มจักจักตะกร้านับเบิ่งดูจักมีมีกี่ตะกร้า นับเบิ่ง
Jedna, dva, tři.
เอานับไทยสิคะ
Jedna,
วันโอ้ยหนึ่ง
dva, หนึ่ง สอง สาม
สามตัด ชมด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า เอาอีกู ไม่เอาไม่เก็บแล้วลูก
Pořád, nemůžeš to nechat.
ไม่เอาไม่เอา เร็วๆ ไปจ่ายตังค์
Idete sbírat, tak můžete. Pole jedna, dva, tři je otvorené, jo?
หน่วยใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง เลือกเอา อันนี้ตะกร้าพ่อกับลูก พ่อกับลูกหน่อยๆนี่ ของแม่มีแต่แบบ อ้วนๆคือแม่ละ